สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำการเข้าใช้งานระบบ คาร์แคร์ ครับ อ่ะนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้ได้พาติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปนี้เรามา login เข้าใช้งานกันครับ เมื่อเรารันนะครับ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง slash ด้วยชื่อโฟลเดอร์ project ก็คือ คาร์แคร์ ห้าสิบ นะครับ การเข้าใช้งานจะมี สอง สิทธิ์ด้วยกัน ก็จะมี admin กับ staff หรือว่าพนักงานนะครับ ซึ่งการ login ให้คุณคลิกที่ตาราง ที บี แอล underscore member ครับ หรือว่าตารางที่ใช้ในการเก็บข้อมูลสมาชิก ผมมีข้อมูล demo ให้ทั้งหมด สอง user ด้วยกันนะครับ ก็จะมี admin แล้วก็ staff นะครับ ซึ่งสิทธิ์การใช้งานเราดูได้จากตรงช่องนี้ครับ คอลัมน์นี้ครับ m underscore level staff ก็คือพนักงาน admin ก็คือผู้ดูแลระบบนะครับ username ที่ให้ไปครับ ที่เตรียมไว้ให้ครับ ตัว admin ครับ หรือว่าผู้ดูแลระบบก็คือตัว A นะครับ A A คือ username A แล้วก็ password ก็ใส่ A เหมือนกันนะครับ สรุปก็คือ username password ใส่เหมือนกัน ก็คือตัว A ตัวเดียวนะครับ ตัว A N ตัวเดียวนะครับ ส่วน S นี่คือพนักงานหรือว่า staff คุณก็ใส่เหมือนกันครับ username S password ก็ตัว S สิงคโปร์เหมือนกันอ่ะมาลองดูในส่วนของ admin กันครับ ใส่ตัว A เหมือนกันนะครับ ทั้ง username password คลิกเข้าสู่ระบบอ่ะนี่ครับ เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือส่วนของ admin ครับอ่ะออกจากระบบครับ ต่อไป S ครับ เป็นส่วนของอพนักงานนะครับอ่ะแล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบอ่ะนี่ครับ ก็จะสามารถเข้ามาหน้านี้ได้นะครับ ในส่วนของ password ครับ เราเก็บในรูปแบบของ ชา วัน กรณีคุณต้องการแก้ไข คุณก็ login เข้าไปแก้ไขได้นะครับ แก้ไขได้ทั้งฝั่งของแอดมินหรือว่าส่วนของพนักงานนะครับผมอ่ะโอเคครับ แนะนำสั้นๆแค่นี้ครับ เกี่ยวกับการเข้าใช้งานระบบนะครับของระบบ คาร์แคร์ นะครับ ในคลิปต่อไปครับ จะอธิบายเกี่ยวกับการทำงานส่วนของแอดมินหรือว่าผู้ดูแลระบบนะครับ ผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ